คัน <laughs> ไม่กลับค่ะยังคันอยู่สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณยายบัวลอย Family วันนี้เราพาคุณยายนะคะ มากินหญ้านะคะ ที่ศูนย์โคชศึกษาค่ะ เพราะว่ารอแม่ควานนะคะ แม่ควานยังยังตัดหญ้ามาไม่ถึงนะคะ ก็พาคุณยายมากินหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าที่สวนก็มีแต่สับปะรดนะคะ สับปะรดก็จะไว้กินตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็คุณยายก็กินผลไม้มาทั้งวันแล้วนะคะ อยากให้คุณยายเปลี่ยนอาหารนะคะ แล้วก็หญ้าที่ชอบก็คือหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่านานๆคุณยายจะได้กินนะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างนะคะ ก็เราก็มาตอนเย็นนะคะ เพราะว่าช้างที่เข้ากับที่ร่วมนะคะ ที่อยู่กับโครงการเขาก็กลับบ้านหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พาคุณยายมากินช่วงเย็นนะคะ ที่ไม่มีใครแล้วนะคะ ก็มากินหญ้าธรรมชาตินะคะ สวนหญ้าที่เขาปลูกใกล้ๆกับอาคารสำคัญนะคะ แล้วก็ไม่ไปใกล้นะคะ เพราะว่าหญ้านั้นเขาปลูกนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรเนาะ ไม่ถึงหนึ่งโลนะคะ นี่มากินสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ มืดนะคะ มืด มืดมืดก็กลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ควานใหม่นะคะ คอยดูนะคะว่าวันนี้คุณยายจะเชื่อฟังพ่อควานไหมนะคะ วันนี้พ่อควานสำรองมานะคะ ลูกควานมาแทนพ่อควานนะคะ
ถอยถอย ถอยถอยถอยนี่ถอยถอย
<laughs> จะเชื่อฟังควานใหม่ไหมนะคะ ควานสำรองวันนี้ควานพ่อควานอยู่สวนนะคะ ขุดดินนะคะ ขุดดินเพราะว่าดินไม่พอนะคะ แล้วก็รถเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงนะคะ พ่อควานก็เลยขุดดินจากข้างล่างนะคะ ขึ้นไปพูนตรงคุณยายนอนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำไหลมาหาคุณยายนะคะ แน่นะคะ <laughs> พ่อควานพ่อควานสำรองมาวันนี้นะคะ ว้ายนี้คุณยายจะเป็นอย่างไรนะคะ จะน่ารักเหมือนอยู่กับพ่อควานตัวจริงไหมนะคะ คอยดูกันเลยนะคะดูนะคะ เดินตามลูกควาน <laughs> <laughs> ยกงวงใส่น้องไอด้านะ น้องไอด้านะคะ น้องไอด้าอยู่ในโครงการโลกของช้างนะคะ อยู่ในศูนย์คชศึกษานะคะ ที่เขามีเงินเดือนนะคะ เขาก็จะสามารถมัดไว้ในที่ศูนย์คชได้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆได้นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ พีระมิดนะคะ หรือว่าอียิปต์นะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะชอบมาถ่ายรูปนะคะ แต่ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็บางเบาลงแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดโควิดมานะคะ ก็ไม่กล้ามาเที่ยวนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ <laughs> ตอนมาไม่เท่าไหร่นะคะ แม่ๆค่ะ ตอนกลับนี้ไม่รู้ว่าจะเอากลับได้ไหมนะคะ เพราะว่าคุณยายชอบมากนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว <laughs> มืดแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปหากินหญ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายนะคะ แล้วก็จะพาคุณยายกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันว่างๆของลูกควานนะครับ
คุณยายบัวลอยเล่นดินนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตอนมากับพ่อควานไม่กล้าเล่นดินนะคะ แต่มากับลูกควานนี้เล่นดินทรายนะคะ นี่ <laughs> เออ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ปล่อยคุณยายเลยนะครับ
แม่คะ
มาดูว่าคุณยายจะทำยังไงนะครับ จะเดินกลับบ้านไหมนะครับ
ดูนะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยมากค่ะ ดูนะคะ
เอาคุณยายกลับบ้านครับ
สวยมาก
เดินก่อนเลย
<laughs> คุณยายจะกลับบ้านได้ไหมวันนี้นะคะ
คุณยายของเราจะเดินกลับบ้านคุณต้องรีบ
ดูอันนั้นคือช้างแมมมอสนะคะ ยายไม่กลัวเลย ยายเดินผ่านสบายมากนะ วันนี้เป็นอิสระนะคะ พาคุณยายมาเดินเล่นนะคะ คลายเครียด แล้วก็พาคุณยายมาเปลี่ยนอาหารด้วยนะคะ ที่ศูนย์โคชศึกษาค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปที่เดิม <laughs> ไปที่เดิมแล้ว ชอบหญ้าตรงนั้นมากเลยนะคะ หลายวันที่ผ่านมาก็ไปกินแต่ตรงนั้นนะคะ ไปแล้ว
นะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมคนรักช้างนะครับของทั้งสองคนนะครับ วันนี้นะครับทางคุณยายของเรานะครับพร้อม เล่นนะครับกินหญ้าเองตามธรรมชาติ
ยายมีมือกล้องนะคะส่วนตัวด้วยนะคะนี่ที่เดิมเลยคุณยายชอบมากนะคะหญ้านี้ กินหญ้าเองด้วย
ตอนมานะครับไม่เท่าไหร่นะครับรอดูตอนกลับนะครับ พาคุณยายกลับบ้านได้หรือเปล่า
<laughs> มากับพ่อควานนะคะไม่กล้าเล่นดินนะคะแต่มากับลูกควานนะคะเล่นดินเลยดินทรายนะคะนี่ ดินทรายที่สวนไม่มีนะคะ ที่สวนเป็นดินเหนียว เดี๋ยวให้คุณยายกินหญ้าสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะพาคุณยายกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะคะ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆกลุ่มคนรักช้างสามท่านสามคนนะครับวันนี้เป็นไงบ้างนะครับก็พาคุณยายของเรานะครับออกมาเดินเล่นนะครับกินหญ้าตามธรรมชาติ
มืดมากเลย มืดแล้วนะคะก็ จะหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ ว่าจะเอากลับบ้านง่ายไหมนะคะ <laughs> ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะพาคุณยายกลับบ้านได้ไหม
นะครับ ให้น้ำบ่อยๆนะครับคุณยายบัวลอยของเราก็จะเชื่อฟังบ้างไหมนะครับจะ
ใครแอบนะคะ
นะครับทำตามบ้าง
ใครแอบคะ ได้ยินเสียงอะไร หูผึ่งนะคะหูผึ่ง
สวัสดีนะครับเพื่อนๆกลุ่มคนรักช้างนะครับที่นะครับดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็นะครับ ก็ยังไงก็นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับผมนะครับมาพูดคุยกันเล่นเนาะแล้วก็มา ไลฟ์สดนะครับทักทายเพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนๆกลุ่มคนรักช้างนะครับสามท่านสามคนนะครับผม
เรียกไม่กลับแล้วนะ ดูนะ เรียกไม่กลับแล้วนะคะยายไม่กลับนะคะนี่ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
พาคุณยายของเราออกมา นะครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะพาคุณยายกลับบ้านได้หรือเปล่า <laughs> คอยดูนะคะว่าลูกควานจะพาคุณยายกลับบ้านได้หรือเปล่า
ยายบัวลอยครับผม กลับบ้านเยอะเยอะเยอะมา
กลับแล้วนะคะตอนนี้กลับนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปติดอยู่ตรงไหน <laughs> ไปแล้วนะคะไม่เดินต่อ ไม่รู้ว่าจะหยุดอยู่ตรงไหนนะคะ
กินหญ้านะครับ
อ้าว กว่าจะถึงบ้านก็มืดค่ะแม่แม่ค่ะตอนนี้ก็พระอาทิตย์หายแล้วนะคะ หายแล้วนะคะ
นะครับลูกควานก็วันนี้เป็นวันแรกที่นะครับลูกควานนะครับ
นี่
พาคุณยายนะครับออกมา
จะกลับไหมนะคะ จะฟังคำสั่งลูกควานไหม
พ่อควาน ลูกควานอยากจะลองดูนะครับ ก็พ่อพาคุณยาย พ่อพาคุณยายออกมา ไม่รู้ว่าจะนะครับพาคุณยายกลับเข้าบ้านได้หรือเปล่า ยาย ไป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 ลำตุ้งเยอะเยอะ ไหน หัว สวัสดีนะครับเพื่อนๆกลุ่มคนรักช้างนะครับ
ไม่กลับนะคะ <laughs>
ก็
ทำยังไงจะได้กลับคะมืดแล้ว
ครับ วันนี้ลองของครับผม
กัน
โอ้ย
<laughs> ไม่กลับนะคะยังคันอยู่
จะพาคุณยายบัวลอยของเรานะครับออกมานะครับ
มืดแล้วนะคะแม่แม่คะแต่ตอนนี้ก็ยังคัน
เดินเล่นกินหญ้านะครับตามธรรมชาตินะครับ ตอนมามาได้นะครับตอนกลับนะครับคุณยายของเราว่ายังไงครับ
เดี๋ยวยกมือ <laughs>
ไม่ยอมกลับอีกนะครับ มีอะไรเลยวะ
คันตุ คันอะไร เอ๊ะเอ๊ะนั่งนะคะนั่ง เอ๊ะนั่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะทำอะไรคะยายคะ ออกกล้องนะเนี่ย
เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์สดเลยนะครับเดี๋ยว เยอะเยอะเยอะมา มา ยายครับกลับบ้านครับ นี่นะครับพาคุณยายออกมากินหญ้านะครับแต่ว่าพาคุณยายกลับบ้านยังไม่ได้เลยนะครับคุณยายบอกว่าไม่ยอมกลับนะครับผม
กินต่อนะ
ครับ
นี่นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ
กว่าจะเอา กว่าจะพามาได้
ก็จะเอาคุณยายกลับบ้านได้นะคะ
มา
นี่อันนี้ตอนนี้ก็ยอมกลับแล้วนะคะเพราะว่ามืดแล้วนะคะ ก
มาแล้วมาแล้วมา
็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดถูกใจคลิปคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะคะ
มามา
ที่ช่องคุณยายบัวลอย Family วันนี้คุณยายบัวลอยนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามืดแล้วนะคะ
ต่อไป
ก็อยู่ห่างจากบ้านอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็พอดีเลยค่ะมองไม่เห็นทาง นะคะวันนี้ก็ขอตาขอตัวลาไปก่อนค่ะ
มามามา ข้อความมาตัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงสวนแล้วนะคะ เลี้ยวเข้าสวนแล้วมืดแล้วนะคะแม่แม่ค่ะกว่าที่คุณยายจะมา กว่าที่คุณยายจะ
ใช้เวลากลับนานกว่าไหม
<laughs> ใช้เวลากลับนานคูณสองค่ะ กว่าจะมานะคะกว่าจะอยากมานะคะเพราะว่าเป็นอิสระนะคะอยากเดินไปกินตรงไหนก็เดินนะคะ นี่ <laughs> ถึงแล้วนะคะ บ้าน ของคุณยายบัวลอยมืดเลยแล้วก็พ่อควานก็เปิดไฟรอนะคะ อ่ะจะกินอะไรอีกคะ อันนี้มืดๆข้างหน้านี่คุณยายนะคะเนี่ย แต่ย่าจะกินหญ้า
เยอะเยอะมาเยอะ
นี่ถึงสวนนะคะอย่างปลอดภัยนะคะ ลูกควานสามารถพาคุณยายกลับบ้านได้เย้
เต้งคันกูมันก็พุงด่างที่หัวนะพี่
<laughs> ถึงบ้านยังดูว่าเขาพี่เขาค่ะ
ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วค่ะ
เอาคุณยายมาส่งพ่อควานที่บ้าน
<laughs> เรียบร้อยค่ะ ขอให้แม่หลับฝันดีค่ะบ๊ายบาย